นี่พี่น้องมื้อนี้เนื้อ เนื้อกับเนื้อ เนื้อวันศีลมันเป็นจั่งซี้เลยพี่น้องมัน เหมาะกับการผัด เหมาะกับการผัดหรือว่าการลาบสุกมันบ่เหมาะกับการกินดิบมื้อนี้พี่น้อง บ่เหมาะกับการก้อยกับการจุ เหมาะกับการ ผัดมื้อนี้สิผัดกับสิลาบ ปักบัดนี้ สับสับมันแหลกๆหน่อย จั่งยำง่าย นี่ เครื่องปรุง บ่มีหยังหลาย กระชาย พริกไทยใบบักกูด ใบยี่หร่า บักเขีย บักเขียหรือมะเขืออันเดียวกันนั่นล่ะอืม เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายนี่พอแล้วผัดแล้วจักหน่อย ตามด้วยเนื้อสับนะฮะใส่ลงไปแล้ว คนมาที่นี่ บ่คนก็เปื่อยบ่เปื่อยก็คนอยู่นี่ล่ะ ถ้าเป็นสูตรต้องเคาะกระทะมันดังแห้งๆกันว่า ใส่ ผักหญ้าใส่เข้าไป ตบท้ายด้วยอันนี้ นี่ นี่นี่ที่เด็ด อืมใส่เข้าไปเลย อีหลาอีหลาเขาว่าคืออีหลา มันเขาเอิ้นว่าผักอีตู่ช้างแหละเนาะ อืม คนมาที่นี่ นี่พี่น้องเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอืมสำเร็จ ผัดเนื้อกระทิงจาก ทุ่งหญ้ามาไซมาล่าเป็นจังหวะเด้ จากแอฟริกาบ่ได้นี่นะ โอเคเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยโอ้พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง กะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อจากไสบุนี่ อืม แจ๋วแจ๋วไปบัดทีนี้